องค์ นี่ถ้าถ้าผู้พ้นกิเลสเนี่ยเขาเรียกองค์นะ ถ้าพระอย่างนี้ เรียกว่ารูปนะ รูป นะ ผู้ที่พ้นกิเลสเช่นพระพระพุทธรูปอย่างนี้ก็เรียกองค์เนาะ พระอรหันต์ก็เรียกองค์ นะเรียกองค์ นะเพราะท่านเหล่านั้นพ้นกิเลส พระสงฆ์ที่มานั้น ได้บวชจากพระพุทธเจ้าทั้งหมด พระพุทธเจ้าบวชให้ทั้งหมด และพระสงฆ์ที่มาเป็นพระขีณาสพคำว่าขีณาสพคือพ้นจากกิเลส คำว่ากิเลสก็คือโลภะโทสะโมหะนั่น อันนี้แหละทำให้เราทุกข์ เราไปสู่เป้าหมาย คนที่ฆ่ากันตีกัน แข่งแย่งแข่งดีกันก็เพราะกิเลสสามตัวนี้ เนี่ยเราจะไปสู่เป้าหมายพ้นจากทุกข์ก็เพราะกิเลสสามตัวนี้ โทสะคือความร้ายกาจเนาะ ถ้าลองสังเกตว่าถ้าเราโกรธลองดูเลยมันร้ายกาจจริงๆร้ายกาจจริงๆพูดก็ไม่เป็นภาษา เนี่ยหน้าตาก็น่ากลัว หน้าตาก็น่ากลัวถ้ามันเกิดขึ้นมา เนี่ยมือเท้าขึงขังเลยล่ะ เนี่ยความโกรธ โทสะโมหะคือความความเอ้ย ราคะเนี่ย เนี่ย ก็คือคือไอ้ไอ้โทสะโมหะ เนี่ย ราคะโทสะโมหะนะราคะนี่คือความ เนี่ยความอยาก เนี่ยความอยากความอะไรต่างๆนี่อิจฉาริษยา ถ้าความอยากเกิดขึ้นแล้วเราสามารถทำลายลายได้ทุกอย่างเลย แม้แต่ภูเขาเหล่ากาก็พังพินาศ พอราคะจริตตัวนี้ เนี่ย โทสะจริตก็ทำให้ เนี่ยบ้านเมืองถล่มทลาย โมหะจริตทีนี้อันนี้ความหลง ขณะนี้บ้านเมืองของเราไม่เฉพาะเรานะทั่วโลก กำลังตกอยู่ใน แน่ วิตกจริต แน่ วิตกจริตนั้น ถ้ามาภาษาบ้านเราเรียกว่า ความกังวลใจอย่างนี้ แม้แต่สิมา อบรมกันอย่างนี้ก็ย่านตะโควิดแม่นบ่ล่ะ นั่นน่ะย่านตะโควิด เพราะมันมันมันเป็นไอ้ ไอ้ทำให้เรานี่เกิดความกังวล ไปทั่วโลก บ่มีแต่เฮา บางแห่งนี่ จริตแห้งหลายจนผัวกับเมียบ่กินข้าวร่วมกันหมดเลย เออแยกพาข้าวกันเลย เออ แยกพระเข้ากันไป ซ่อนก็บ่ใส่น้ำกันได้ เอออันนั้น ทีนี้เขาเอาตัวใหม่เข้ามา เราก็เคยได้ยินเนาะ เนี่ยโพนทองนี่ก็เห็นว่า เอากันขนำกันอยู่ เราใกล้ๆมันนั่นเห็นไหมเขามาทำไว้อีกมาสองสามวันเนี่ยนะ มาแอมไว้น่ะที่เป็นศูนย์พักคอยอีกเนี่ยนะ จะเปิดศูนย์อีกรองรับก็พอกันมา เนี่ยตั้งไอ้ สำนักงานไอ้เทศบาล เห็นจังไหนมันมีสถานที่ของวัดหลวงพ่อเอาแม่ แต่ว่าจงไว้พาเน้นอยู่แน่ล่ะสนองจะเสียเอาหมดหลายสนอง เออก็โรงเรียนตรงนี้ ข้าวก่อนก็ใช้อยู่นี่หก สองเดือนเศษ สองเดือนเศษนี่ก็ได้ให้ลูกให้หลาน คนบอกเขาวัดเลยประตูประตูด้านนี้ไม่ผ่านเลย ไม่ผ่าน เขาด่าจะทั้งในบ้านว่าหลวงพ่อเป็นอย่างจะไปให้ พระเจ้ามาเอาวัดที่ไม่คนเขาวัดว่าฮะเนี่ยพะนะพูดความวิตกกังวลมันปัญหากันนั่นเอง นั่นน่ะอยู่ในบ้าน คนที่ว่าบาทนี่ บอกขั้นในอาทิตย์เลยลูกโทรมาตะบุญอีแม่หาโรงพยาบาลบ่ได้ เนี่ย ติดต่อไปทางไอ้จังหวัดแต่คอยแน่ประสานไปทาง โรงพยาบาลก็ว่าลงบัญชีไว้ เนี่ยทนบ่ไหวบัดนี้เหมารถมาเลย มาผู้เดียวนั่นเขาเอาหมื่นสองหมื่น ตายก็ไปตายน้ำอีแม่หมดตกนะ มาก็เลยมาอยู่นี่ละบัดมาเข้าปั๊บอยู่นี่ ปากก็บ่ได้อะผู้มันบอกดูๆอยู่ในบ้าน นั่นน่ะการที่เฮ็ดนี่ก็เพื่อรองรับลูกหลานบ้านเฮา เนี่ยบ่แม่นว่าสิไปนั่นต้องมีเมตตาต่อกัน อันน่ะคันเฮาบ่เอากันไว้สิไปไว้จังไดสิไปอยู่จังไดสินะ ต้องเอากันสินะหลวงพ่อว่าเนาะเอาไปเอามาลืมเลยบัด เป็นเดือนก็ลืมนี่ ก็บ่ย่านเศร้าย่านไหม เนาะฉะนั้น ความกังวลอันนี้ล่ะก็เป็นธรรมะ มันเป็นธรรมะทำให้เราขุ่นมัว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อย องค์มาพร้อมหน้ากันเนี่ย เป็นที่อัศจรรย์นะนี่เป็นที่อัศจรรย์ยังไงเพื่อนว่าจาตุรงคสันนิบาต เพราะมันประกอบไปด้วยองค์สี่ เป็นว่าเนาะ เนี่ยองค์สี่อะไรหนึ่งภิกษุที่มานั้น เนี่ย ล้วนเป็นเอหิภิกขุปสัมปทาหมายถึงพระพุทธเจ้าบวชให้ทั้งนั้น สองพระสงฆ์ที่มาล้วนล้วนเป็นพระขีณาสพ เป็นพระขีณาสพคือเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยทีนี้ แล้วพระสงฆ์ที่มาไม่ได้นัดหมายกัน ไม่ได้นัดหมายกันเลย มาโดยต่างคนต่างตั้งใจจะมา เนี่ย มาพร้อมหน้ากัน เวลาเดียวกันด้วย ต่างคนต่างเข้ามาหลืมหลำลืมหลำเข้ามา ก็เลยเป็นที่อัศจรรย์วันนั้นเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสาม ก็เหมือนวันนี้ล่ะ คล้ายวันนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เลยตรัสเทศนา เป็นครั้งแรก ในโอวาทสามในบอกว่าสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำความชั่วทั้งหลาย เนี่ยกุศลสูปสัมปทาการทำความดีสจิตตปริโยทปนังการทำจิตของตนให้ผ่องใส นี้เป็นอุดมการณ์ที่สูงสุดของพุทธศาสนา ให้นะ คำสอน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมลงมาอยู่นี่ นะ รวมคำสอนมามาอยู่นี่ เอง ฉะนั้นพระองค์เทศในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนี่แหละจากนั้นพระองค์เทศบ่อยมากก็คือโอวาทสามนี่แหละ แต่เทศครั้งแรก ก็ หลังจากพระพุทธองค์นั้นตรัสรู้ได้เพียง เก้าเดือน พระองค์ก็ไปเทศนา พระสงฆ์ที่มานั้นล้วนแล้วเป็นนักบวชต่างศาสนาอื่นทั้งนั้นนะ อย่างสดินสามพี่น้องนี่มีบริวารหนึ่งพันกับสามคน หนึ่งพันกับสามคน เนี่ย ได้ฟังธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าแล้วขอบวช ขอบวช เป็นนักบวชเป็นฤาษีไหม อ่าเป็นฤาษี นอกนั้นเป็นนักบวชล่อนเล่ เนี่ยพอเห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ฟังธรรมแล้วก็ขอบวช นะฉะนั้น จึงเป็นสิ่งที่พวกเราชาวพุทธจะต้องใส่ใจ เมื่อถึงวันสำคัญอย่างนี้ขึ้นมา วันสำคัญนั้น วันมาฆบูชาตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ในวันวิสาขบูชา ตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เพราะเดือนหกนั้นมันเป็นวันสำคัญกับพระพุทธเจ้าพระองค์ประสูติก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เนี่ยพระองค์ตรัสรู้ก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก และพระองค์ปรินิพพานก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกแต่มันต่างปีกันนะ เนี่ยมันต่างปีกัน วันวิสาขบูชานั้นจึงมีเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง คือวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกนั้น แล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เอ่อวันอาสาฬหบูชาใช่ เนี่ย วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระสงฆ์เกิดขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วไปเทศให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟัง พอจบลงก็มีหัวหน้าฤาษีพร้อมบวช เป็นคนแรก เนี่ยเป็นพระภิกษุ เนี่ยองค์แรกในพระพุทธศาสนานั้น ฉะนั้นวันนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเนาะก็มาสรุป สั้นๆว่า เนี่ยธรรมะพระพุทธเจ้าท่านสอน มีสามระดับด้วยกัน สามสอนแบบมีหลักการ ไม่ได้สอนแบบลอยๆนะ สอนแบบมีหลักการ หลักการที่พระพุทธเจ้าสอนคืออะไรคือศีลสมาธิปัญญา ถ้าไม่มีคำว่าศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้า ไม่ใช่คำสอนพระพุทธศาสนา ฉะนั้นคำสอนพระพุทธเจ้านั้นจะมี ศีลสมาธิปัญญาเป็นหลักประกัน พระองค์สอนแบบ วิธีการ แบบมีวิธีการ วิธีการของพระองค์นั้นท่านยก มรรคมีองค์แปดคือหนทางแปดสาย คือมีความเห็นชอบดำริชอบการงานชอบวาจาชอบ ความเพียรชอบสมาธิชอบ นั่นคือแนวทางแห่งการปฏิบัติ และสอนแบบมีอุดมการณ์สูงสุดก็คือ โอวาทสามที่กล่าวไปเบื้องต้นนั้น นั่นก็คือไม่ทำความชั่วให้ทำความดี ให้ทำใจของตนให้ผ่องใสอย่าให้เศร้าหมอง ให้ใจของเราผ่องใสอยู่เรื่อยๆอย่าให้เศร้าหมองทุกวันนี้เป็นห่วงบ้านเมืองว่าดังกล่าวแล้วล่ะเพราะ เอ่อเรามีจิตเศร้าหมอง มีจิตใจเศร้าหมองเพราะ เนี่ยมี เนี่ยความกังวล ใน เรื่อง โรคภัยไข้เจ็บนี่แหละ ฉะนั้นเราก็ให้ทำใจให้สบายว่าไม่เฉพาะบ้านเราเมืองเรา เขามีกันทั่วโลก มีกันทั่วโลก อันนั้นบ่แม่นบ่แม่นมีแต่เฮา มีไปทั่วโลกทุกหัวละแหง เนี่ย อ่าอย่างนี้ก็ เอ่อเขาก็เว้ากับบางอย่างเขาก็ หลวงพ่อเว้าตั้งแต่ที่แรกคนละว่า ทุกคนเนี่ยมันย่านทุกคนนั่นแหละบ่มีผู้ใดสิบ่ย่าน เนี่ยถามหลวงพ่อเนี่ยว่าย่านบ่ย่าน เนี่ย แต่เฮ็ดจังไดบ่ ให้มีหลักธรรมจักสามข้อ หนึ่งให้มีสติ ย่านให้มีสติ สองใช้ปัญญา ใช้ปัญญาสักวันได้ยินแล้วก็จะสิเฝ้าหดรวดไหล นะนะ สามอย่าประมาท ไผว่าวันฉีดวัคซีนอยู่นี่ยกมือขึ้น เออนั่นแหละ เรียกว่าบ่ประมาท เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเพิ่นไป นั่นนะ หลวงพ่อไปฉีดก่อนหมู่เลย เมื่อนั้นเขาเรียกไปสามลูก มีหลวงพ่อวัดโพ แล้วก็หลวงพ่อวัดป่าศรีมนทองแล้วก็วัดไต่ วัดไต่บ่ไป บ่ไป วัดนิคมบ่ไป เออ หลวงพ่อวัดป่าศรีมนทองไป สองคนไปสี่ก่อนหมู่ ก็เลยบอกว่าถ้าหลวงพ่อตายแล้วพวกเจ้าทั้งหมดอย่าไปสีดนะ ถ้าหลวงพ่อยังยังได้ต้องไปใครไม่ไปไม่ได้ เออยานี่กำลังขุนมัว ในวัดนี่ตัวน้อยๆแน่ๆสีดหมดเลย คนละสามเข็มหมดแล้ว บ่สีดบ่ได้ถ้าบ่สีดอยู่ที่วัดนี่ไม่ได้ ต้องออกภายใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ได้บ่เป็นธรรมดาเลย เพราะมันจะมีผลกระทบต่อหมู่คณะ แล้วฮู้ว่าอย่างนี้พระสังฆาธิการบ่คันสีดยาน่ะ ตำบลสารนกแก้วน่ะเจ้าคณะตำบลบ่ไปสีดไหม อืม จังว่าน่ะไปเบิ่งไปถามเขาเบิ่งแน่ ก็เลยว่า เจ้ากับผู้หนึ่งในเรื่องการสอนเรื่องกรรมฐาน เรื่องการตายมันเป็นอนิจจัง มันเป็นของธรรมดาเป็นอย่างเจ้าของจึงไปย่านตาย เออมันสิสอนโยมได้บ่สะดอกนั่นน่ะ นั่นน่ะ ดังนั้นก็เลยว่า อย่างนี้ก็ก็มีเท่านั้นล่ะ